ไว้ประมาณ พื้นที่ไร่หนึ่งลึก8 เมตร นะครับ ก็ตอนรุ่นนี้มีปลาบึกอยู่ตัวผมก็มาเห็นไหมแต่หมู่คุดนั้นเห็นเอาไม่ได้40 โลได้แต่ว่าผมบอกไว้ให้นะอย่าไปยุ่งมัน นะครับ เอาไม่ได้ <laughs> อย่างนี้เอาไม่ได้
อย่างนี้
แน่จีแห่ไป
นกปลาห้างป่ากุ้งมา บินไปแล้ว
ซึ่งน้ำนี่ผมถ้าหน้าแล้งนี่สูบใส่บ่อไหนก็ได้แล้วมันจะไปถั่วนะครับ ก็ผมมีท่อเชื่อม เป็นท่อเอลลอน3 นิ้วใส่ก้อ แล้วก็ใส่ นั่นขึ้นมาใส่ท่อขึ้นมาถ้าต้องการให้แม่น้ำเลยก็ยกให้กรุงถ้าต้องการให้น้ำเลยก็แข่งลงไป นะครับก็เอาไปทำระบบน้ำได้ก็ป้าน้องก็เอาไปทำแล้ว นะครับทีแรกตอนแรกก็ป้าน้องก็ไม่มีน้ำผมบอกให้ใส่ท่อตอนนี้น้ำเก่าเอาไปไหนไม่ <laughs> เอาออกไม่ได้นะครับ ซึ่งระบบเรามาน้ำของผมนี่หน้าพ้นในน้ำจะมาทางโน้นนะครับแต่ผมไม่ปล่อยไปลงในส่วนป้ามมอคอนมันลงในนี้ แล้วไปนี้มันจะไล่ออกหลอก นะครับ แต่ว่าพอหน้าแรงเราจะสูบยาโนไล่กลับขึ้นนี่แต่ว่าไฟนี้มันจะสูงกว่านิดหนึ่งนะครับ ระดับน้ำนี่สูงกว่านิดหนึ่งหน้าข้าวสามบิงบิงเล็กรองบิงบิงใหญ่บิงบิงใหญ่หลายหนึ่งทำหุ้นหนึ่งแล้วก็ยุบ เดี๋ยวคิดว่าที่ทำอีนะครับตรงนี้คุดเป็นหนาบัวไอ้หน่อบัวนะที่หนึ่งนะครับ ให้แม่กูเล็กมาคุดได้ซึ่งในนี้ก็มีปลานะครับปลาพอห้ากินได้นะครับถ้าเคยป่าทีมได้มา